Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้ จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางจุฑามาศ ผินงูเหลือง เกิดที่บ้านหนองไผ่น้อย ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สมรสกับนายจรูญ ผินงูเหลือง มีบุตรชายสองคน ดิฉันเริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านดอนเมือง ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา วุฒิการศึกษา ปกส.ต้น ขั้นเงินเดือน หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะ อยู่ที่อำเภอสีคิ้ว ทำหน้าที่สอนนักเรียน ชั้น ป สี่ ถึง ป หก อยู่กับชาวบ้านด้วยความเข้าใจและสนุกกับการที่ได้สอน ได้คลุกคลีกับผู้ปกครอง ในหมู่บ้าน เป็นความทรงจำที่ดีๆ ไม่มีวันลืมเลือนค่ะ ต่อมา มีครอบครัว จึงได้ขอย้ายมาที่โรงเรียนบ้านช่องโค ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ได้ร่วมงานกับคณะครูโรงเรียนบ้านช่องโค ก็มีทั้งสุขและทุกข์คละเคล้ากันไปค่ะ บางครั้ง ก็มีท้อบ้าง เสียใจบ้าง แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านช่องโคจนถึงปัจจุบัน รวม สามสิบเจ็ด ปีค่ะ อายุราชการทั้งสิ้น สี่สิบสอง ปี ซึ่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านช่องโคนี้ ข้าพเจ้าก็รักและเป็นห่วงทุกทุกคนที่อยู่ข้างหลังมาก เพราะว่าจำนวนนักเรียนมีน้อยเหลือเกินค่ะ ท้ายนี้ ข้าพเจ้าก็ขอขอบคุณ คณะผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ลูกศิษย์ทุกรุ่นทุกคน ที่เคยให้ความช่วยเหลือ ให้ความร่วมมือ และให้คำแนะนำในสิ่งที่ดีๆให้ จะจดจำไม่มีวันลืมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เกษียณอายุราชการ โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยา นางวิจิตร เหล่าชุมพล ตำแหน่ง ครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ เส้นทางการเข้ารับราชการของคุณครูวิจิตร เหล่าชุมพล เข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ โรงเรียนบ้านโกกไม้แดง ต่อมาได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนสว่างวิทยา เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน ในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ ท่านได้อุทิศตน ทั้งแรงกายและแรงใจ เฝ้าอบรมพร่ำสอนศิษย์ผ่านไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละ ทำให้เป็นที่รักของพี่น้องเพื่อนครูและนักเรียน มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ จนได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้ได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครูอยู่เสมอๆ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี เก้า เดือนที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน
เต ราจริยาหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
เจ็ดแสงงามส่องแสงแต่งสิทธิสรร ประจวบวันเวลาคลาเกษียณ ล้วนงดงามด้วยความดีที่เพาะเพียร กาญจนาลิขิตเขียน พระคุณครู
คุณครูไพเราะ ทิศกระโทก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ สี่ บ้านโคกพระ ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรคุณพ่อลาย คุณแม่เสริง ก้องพิมาย สมรสกับนายจอมทิศกระโทก มีธิดาหนึ่งคน คือ นางสาวสุรีรัตน์ ก้องพิมาย ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หกทับสาม หมู่ สิบสอง ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา
อมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง
ประวัติการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ประโยคประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสุรนารีวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บรรจุเข้ารับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านโนนตะพรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนตะพรม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง ครูนาฏศิลป์ดีเด่น วันประถมศึกษาแห่งชาติ จากสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอจักราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง ครูนาฏศิลป์ดีเด่น วันประถมศึกษาแห่งชาติ จากสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอจักราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับรางวัล ครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการคุรุสภาอำเภอจักราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นบุคคลต้นแบบ ปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ จากสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัล ครูดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี จากคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัล ครูดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง
ใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู หนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลาม วางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
หนุ่มเมืองอุบล ดันด้นจากบ้านมาไกล แผ่นดินแดนใหม่ กว้างใหญ่แห่งเมืองเมยา มุ่งมั่นเรียนครูสอนอยู่อรพิมแรกมา จุดเริ่มครูสอนวิชา สองห้าสองเก้าปีนั้น ปุเพนำพา พบภรรยาคู่ใจ ชีวิตสดใส มีใจให้กัน และกัน สองเรารวมสร้าง ความหวังลูกเป็นพยาน หนักเบาเราสู้ฝ่าฟัน ทำงานยึดมั่นศรัทธา มุ่งมั่นเรียนต่อ มาเป็นพ่อแรกเกิด บ้านทรัพย์เจริญเมื่อปีสี่เก้าผ่านมา อยู่ได้สองปี เหมือนมีผูกมัดมนตรา ย้ายมาอรพิมวิทยา สองห้าห้าหนึ่งตรึงใจ พอคนจน สายเลือดอุบลไม่ท้อ สร้างสรรค์งานต่อ เพื่อการศึกษาก้าวไกล บางครั้งเหนื่อยล้าเห็นหน้าเด็กมีแรงใจ เพื่ออนาคตเด็กไทยจากใจ พ่อ ประสาน มุ่งมั่นเรียนต่อ มาเป็นพอแรกเดิน บ้านทรัพย์เจริญเมื่อปีสี่เก้าผ่านมา อยู่ได้สองปี เหมือนมีผูกมาดมนตรา ย้ายมาอรพิมวิทยา สองห้าห้าหนึ่งตรึงใจ พอคนจน สายเลือดอุบลไม่ท้อ สร้างสรรค์งานต่อ เพื่อการศึกษาก้าวไกล บางครั้งเหนื่อยล้าเห็นหน้าเด็กมีแรงใจ เพื่ออนาคตเด็กไทยจากใจ พ่อ ประสาน